ครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกครับช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศนะครับว่าในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและจังหวัดน่านโดยขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณเหล่านี้ดังกล่าวนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มซึ่งสภาพอากาศที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับพี่น้องนั่นก็เพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำมาปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนแล้วครับและบริเวณประเทศลาวตอนบนก็ถูกปกคลุมด้วยเช่นกันครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั่นเองครับนี่คือเหตุผลทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นและชาวเรือเองก็ต้องเตือนกันหน่อยแล้วครับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยโปรดเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันหน่อยหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั่นคือหมายความว่ากลางทะเลตรงไหนทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยถ้าหากมีฝนตกหนักกลางทะเลอย่าได้เอาเรือเข้าไปก็แล้วกันเดี๋ยวจะเสี่ยงกันครับพี่น้องด้วยความปรารถนาดีจากตีฆ้องร้องข่าวครับ